นี่ค่ะสวัสดีทุกคน อ่าว่าละจัว อ่า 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 โอเคเสบง อะไรเห็ดเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นทางขึ้นภูเขา ฮัลโหลว้าวสาวสวยมากเลยนะคะภูเขาว้าว ว้าว นั่นแหละ อ่า อืม แต่ตู้นัว อ่ะ แต่ที่พี่ห้องกับไว้เจอตัว <laughs> ว่าเหรอ <laughs> ตัวแต่ออโตเมติกเอาสิอะไรซะซะสิอะไร อืม เห็นไหมครับ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะสวยมากนี่ค่ะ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 โอ้ว้าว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  ว้าวลาวห้อยกากเดอู้ลาวห้อยกากเดประตูลาวะ ตู้เมซงบ้านเห็นบ้านคนเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นบ้านเลย นี่ค่ะโอ้โห สวยมากว้าวว้าว สวยมากค่ะ น้ำตกดูน้ำตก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  น้ำตก สวยมากเลย อ่าตุนมนาลีฮอยกาโอ้เลยตุนมุเยล่ะ ตุนมนาลีฮอยกาเดละบ้าจุกัวเนาะ ล่ะจุปอง โอ้ย ซีซ่า ว้าว สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ทางนี้เลยนะคะทางภูเขา ว่าล่ะ ริตรองว้าว โอเค ไม่สิ โอ้ยสบายอ้าวยินลง อ่า <laughs> อ่า อ้าว อืม ไป อ่า อ่า อ้าวเว้ย โอ้ยผู้กลัวใช่ปะ อืมจะปอง อืม น้องเสบัลเลเกตเสหัวเสบัลละเสบัลเลบาเบียงอ๋อเราฮูก็สู้เฟลียงก็กงเฟลียงก็ จะป้องอ่ะกลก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  ว่าล่ะ ซีซ่านะโอ้ย เสบกัวยาพอมแปลมปรุยล่ะหอยกลางเด็กแต่แหละกายูซีซ่า เอาอีกกายู อ่ะ ว่าสวยมากเลยอ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอ่าสีสวยๆนี่ค่ะ อ่ะ สวยเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะสวยสวยสวยๆงามๆนะคะภูเขาทั้งนั้นอ่าลุยเลยไอเต้ ว่า สวย นี่ค่ะ โอเค นะคะ ว้าว Où est le mien? Où est le mien? Non, pas automatique pour ouvert. Voilà. Ouvert monter. Euh, monter, comment ça s'appelle là? Oui, voilà. Comme tout à l'heure. Ah, comme monter comme tout à l'heure. Descend, le mien là. Voilà. Oui. Voilà. Oui. Voilà. นี่ค่ะเป็นในนี้ เป็นไอ้อะไรนะไอ้เหว tunnel tunnel ภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่า tunnel tunnel อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำค่ะถ้ำ Comment on fait? เออ
Passeport.
เอาไว้ ไป ไป อ่า voilà. เอา moto เอาไว้ combien kilomètres là chérie? Combien kilomètres? อ่า สวยมากเลยค่ะ โอ้ นี่นี่กิโลเมตร cinq kilomètres โอ้โอ้ถ้ำถ้ำถ้ำนะคะถ้ำสวยงามมากค่ะ อ่าฮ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 ่า เว้ยเอาไปเลยเฟเมเลเมีย อืม อืม อ๋อแต่ avant de nous venir ici เนาะจ้าแม่ ว้าว C'est joli.
Voilà.
อ่าเว้ย อุ้ยพอกะรีปันรวยสิ เว้ย เว้ยกะรีปันรวยสิ โอเค หยุดพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่เดี๋ยวพบกันที่หน้านะคะ